บรรยากาศยามแลงๆค่ะพี่น้อง เข้าสวนยางพารา หาแนวอยู่แนวกินจักหน่อย ในสวนยางพารากะเป็นสวนอ่าคูณสามเนาะพี่น้องเนาะ เราจะมีปลูกสละเนี่ยค่ะ ต้นนี้จะเป็นสละซูมาลีนะคะ พี่น้องมันกะ อ่าติดดอกแล้ว แต่ว่า น่าจะเป็นดอกตัวผู้นะคะน่าจะเป็นดอกตัวผู้เนาะเดี๋ยวรอเบิงอ่าสละซูมาลีนี่รู้สึกว่าเขาจะปลูกไว้ สี่ห้าต้นอยู่นะคะ เดี๋ยวต้องเบิ่งก่อนว่ามันมีต้นใดที่เป็นต้นแม่บ่เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกต้นหนึ่ง ก่อนที่จะไปหาแหนงหน่อไม้เนาะพอดีเราเห็น หน่อไม้หน่อหนึ่งอยู่หลังบ้านนะคะ กะหน่อบ่ใหญ่แห้งแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาหาแหนงใน อ่า นี่ต้นนี้กะกำลังติดดอกคือกันค่ะพี่น้องแต่ว่าก็บ่ฮู้ว่ามัน มันเป็นต้นตัวผู้หรือต้นตัวแม่นะคะ นี่เป็นสละสุมาลีค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะคะต้นมันหนาม หนามก็ใหญ่ อ่า เป็นจั่งใดคะฝุ่นสุดปัดเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวหาผ้ายางรอเบิงชัดๆเนาะพี่น้องเนาะ อากาศก็สิอึมครึมแน่ค่ะพี่น้องเข้าแรงแล้วเนาะ นี่อันนี้สละอินโดแต่ว่าเป็นต้นนี่สมบูรณ์เลยค่ะแต่ว่าเป็นต้นตัวผู้นะคะเบิ่งลักษณะเกสรเหมือนติละค่ะพี่น้อง ตัวผู้นี่มีแต่ต้นงามๆค่ะพี่น้องถ้าเป็น ต้นตัวแม่นี่คือจังจะ ช่อดอกแบบใหญ่เลยนี่ก็ต้นตัวผู้ค่ะ อ่าอันนี้เป็นสละสุมาลีเบิ่งน้ำเพิ่นติละค่ะพี่น้อง พูล่ะ พารอป่ายางเนาะเบิ่งใบยางก็เริ่มที่จะเขียวแล้วค่ะพี่น้อง หลังจากที่เราปิดหน้ายางไป กะเป็นเดือนแล้วนะคะ นี่โตผู้แบบร้ายเลยค่ะพี่น้องต้นโตผู้แบบร้ายสละอินโดนี่ค่ะเพราะว่าเราปลูกด้วยอ่า เมล็ด นะคะ นี่โตผู้ ร้อยหนึ่งมีอยู่ดอกจัก ถึงเศร้าต้นบ่พูพี่น้อง นี่ นี่เป็นต้นตัวแม่แล้วก็เป็นต้นที่เราได้ผสมเกสรไว้แล้ว เห็นบ่คะพี่น้องเบิ่งหน่วยมัน อาจจะบ่ดกนะคะพี่น้องแต่ว่ากะ พอได้ชื่นชมอยู่เนาะนี่เกสรตัวแม่ก็กำลังจะออกอีกเด้อนี่เราต้อง มาเบิ่งดูๆนี่ถ้าตัวใดที่เรา ลืมข้าวบ่ได้มาเบิ่งนี่ค่ะพี่น้องมันก็จะฟอถ้าแม่นว่าเราบ่ บ่ผสมให้เพิ่นนะคะเนี่ย ลักษณะ ดอกตัวแม่นี่ก็คือมันจะฟอมันก็จะบ่ติดลูกเลยนะคะพี่น้องนี่ นี่ ส่วนตัวนี้คือเฮามาผสมท่านเฮามาเห็นท่านตอนที่เพิ่นบานเนาะเฮาก็เอาเกสรตัวผู้นะคะมาผสม นี่ลูกเพิ่นกะ ซ้ำเหรียญสิบแล้วค่ะพี่น้องนี่ แหม ลองไปเบิ่งต้นอื่นที่เฮาผสมไว้เบิ่งบัดนี้ แต่ว่าต้นตัวผู้นี่หลายแห้งค่ะพี่น้อง พุ่นละค่ะ ยาวสุดปัดแต่ว่าฟังทางพุ่นข้างในเนี่ยก็คือเฮาปลูกอ่า ปลูกไผ่กิมซุ่งนะคะสลับกันกับอ่า สละอินโดนะคะ นี่อู้ตัวนี้ <laughs> ค่อนข้างที่จะ เบิ่งค่ะพี่น้อง เป็นพุ่มอยู่ ซ้ำเหรียญสิบคือกันค่ะ เบิ่งหน่วยใหญ่ล่ะขนาดใหญ่ล่ะรู้สึกว่ามันจะมีสองช่อตอนที่เพิ่นออกดอกนะมันมีสองช่อดอกติดกันนะคะ นี่มันก็เลยได้หลายหน่วยแน่ค่ะ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่ง เบิ่ง เบิ่งดอกที่เฮา เนี่ยค่ะลืมข้าวบ่ได้มาเบิ่งนะคะ แล้วเฮาบ่ได้ผสมเกสรให้เพิ่นเพิ่นก็จะฝ่อไปนะคะพี่น้อง สำหรับคนที่ปลูก แล้วก็บ่ได้ผสมเกสรมันก็จะ ประมาณนี้นี่อีกฝั่งหนึ่งก็ รู้สึกว่าหน่วย เฮาเพิ่งผสมไปนะคะพี่น้องนี่ก็ติดอยู่เห็นปะคะ หน่วยประมาณหัวนี่โปมือมันจะดำๆแน่เนาะ น่าจะประมาณเกือบสิบหน่วยได้แล้วค่ะ ในช่อนี่ นี่ ก็ติดอยู่เด้ค่ะพี่น้อง พอได้ชื่นชมอยู่เนาะ การที่เขาปลูกสลัดนี่มันก็ต้องมีเวลานำเด้ค่ะพี่น้องหนึ่งเวลาที่มารอเบิง ว่าอ่ามันมีช่อดอก ที่เป็นตัวแม่ที่ต้องหาเกสรตัวผู้มาผสมให้เพิ่นนะคะ บ่ซั่นมันก็จะบ่ได้กินกินหน่วยเนาะพี่น้องเนาะ ตัวผู้นี่หลายเลยค่ะพี่น้องนี่ย่างมาเห็นนี่ เป็นอ่าสละพันธุ์สุมาลีอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้มันทันได้มีช่อดอกอยู่ แล้วก็ยังบ่ทันได้รู้ว่าเป็นตัวผู้หรือตัวแม่ บางต้นก็คือบ่ทันได้บ่ทันได้ออกช่อดอกให้เห็นว่าเป็นต้นตัวผู้หรือต้นตัวแม่นี่ตัวผู้ค่ะพี่น้อง ตัวแม่นี่ก็คือนับต้นได้นี่ก็ตัวผู้ค่ะคือลักษณะเกสรของเพิ่นมันก็จะแตกต่างอยู่ค่ะพี่น้องเกสรตัวผู้นี่คือจะจะยาวเกสรตัวแม่ อ่าจะสั้น เนี่ย ที่พาพี่น้องเลาะเบิ่งย่างๆมานี่เกสรตัวผู้ทั้งนั้นเลย เบิ่งต้นนี่แห้งสมบูรณ์ นะคะ ส่วนระบบน้ำพี่ฟังพี่ก็จะเป็น อ่าเป็นแดนเนาะพี่น้องเนาะเขาก็จะมีปลูกสลับกับหมากนะคะ นี่ก็เป็นสละสุมาลีนั่นก็สุมาลีนะคะพี่น้อง นี่ก็สุมาลี นี่นี่ก็เป็นหมากนะคะ เป็นสวนคูณสามนะคะพี่น้องมีเทิงหมากมีเทิงสละมีเทิงยางพารามีเทิง ไผ่กิมซุ่ง นี่ก็ตัวผู้ค่ะพี่น้อง อันนี้ไม่แน่ใจ อ่าน่าจะเป็นตัวแม่อยู่พี่น้องเนี่ยเกสรมันสั้นๆนี่ ต้องหาเชือกมาผูกไว้ เฮ็ดสัญลักษณ์ไว้ว่าเป็นเกสรตัวแม่จะได้หูเนาะ นี่ก็เป็นตัวแม่ แต่ว่าบ่ได้ผสมเลยโอ้เสียดายเด้ บ่ถิ่มซื่อๆ เด็กโคงเด็กโคง มีแต่ตัวผู้ อันนี้ก็ต้นตัวผู้ นี่ก็ต้นตัวผู้ พี่หมากฟังพี่ก็ต้นใหญ่แล้วเด้พี่น้องนี่เบิ่งต้นหมาก เนี่ยเขาจะปลูกไว้เลาะแดน ยาวไปเลยค่ะพี่น้อง อันนี้ก็น่าจะเป็นต้น ตัวเมียเด้นี่ แต่บ่ได้ผสม บ่ได้มีเวลามาเลาะเบิงเลย นี่ตัวใดที่เฮาสางนี่ได้ผสม น่าจะสิบลูกอยู่โอ้ยอันนี้หาเกสรตัวผู้สิลูก นี่ช่อดอกกำลังออกนี่ก็เกือบสิบหน่วยอยู่ค่ะพี่น้องนี่เป็นต้นตัวแม่ นี่เห็นปะคะช่อดอกตัวแม่เพิ่น นี่ ถ้าเพิ่นออกมาซ้ำนี่ก็คือเห็นแดงๆนี่คือเราสามารถที่จะหาเกสรตัวผู้มาผสมให้เพิ่นได้เลยนะคะพี่น้องกะ แกะแกะตัวนี้ออกเนาะ แกะกาบช่อดอกมันนี่ออกแล้วก็หาเกสรตัวผู้ นี่ค่ะพี่น้องแกะออกแบบนี้ แล้วก็หาเกสรตัวผู้มา ผสมให้เพิ่นนะคะพี่น้อง นี่คือช่วงเวลาที่เราต้องฝ่าผสมให้เพิ่น ว่าสั่นเดี๋ยวเพิ่นก็จะฟออีกนะคะนี่ เห็นปะคะเกสรตัวแม่ รอเบิ่งแหนงหน่อไม้ก่อนพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องอีกฝั่งหนึ่งคือเขาปลูกเป็นไผ่กิมซุ่งนะคะ ไผ่กิมซุ่งก็คือเป็นแถวยาวสุดไป อ่า ลงไปสุดเลยค่ะพี่น้องเมื่อในสางกออยู่เนาะปีนี้ อ่าสลับกับในส่วนของ สละอินโดเนี่ยค่ะ สละอินโดก็จะยาวเป็นแถวคือกันนะคะบางคนเพิ่นบอกว่าอ่า เพื่อนๆบางคนเพิ่นบอกว่าเพิ่นปลูกสละอินโดแล้วก็ ในเอ่อปลูก ขนานกับในส่วนของไผ่กิมซุ่งนะคะอาจจะปลูกใน ใกล้ๆกันเนาะพี่น้องเฮ็ดให้หากไผ่กิมซุ่งนี่มา ดูดกินอาหาร คือของเฮานี่คือเฮาจะปลูกสลับแบบนี้นะคะเห็นบ่คะ ไผ่กิมซุ่งสละอินโดจะอยู่คนละร่องนะคะ ก็จะเป็น สวนยางนะคะ ตรงนี้ก็จะได้สามยางเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยสละอินโด อ่ายางพาราไผ่กิมซุ่งไผ่กิมซุ่งนี่ถ้าแม่นปลูกในสวนยางนี่คือเฮาเอาไว้นะคะยางหลายก็คือบ่บ่เกินสามลำนะคะพี่น้อง เพราะว่าใบมันนี่ก็ค่อนข้างที่จะ มุ่งแน่นะคะ ถ้าขึ้นมาประมาณ สี่ห้าเมตรนี่ เฮาก็สามารถที่จะตัดลงได้นะคะพี่น้องบ่ต้องให้เพิ่นขึ้นสูงแห้ง เนี่ยค่ะพี่น้องไผ่กิมซุ่งบางกอก็คือเฮาบ่ได้สางกอนะคะต้องค่อยมาสางกอเพราะว่า ใบมันนี่ก็ ไปปิดบัง กันแดดในส่วนของยางพาราของเฮานะคะ นี่ ยังบ่ทันได้เห็นแหนงหน่อไม้อยู่พี่น้องสงสัยจะได้หน่อเดียว หน่อที่อยู่หลังบ้านนะคะ มารอเบิ่ง ของพี่สาวเบิ่งค่ะพี่น้องว่ามันมีแหนงบ่รู้สึกว่า เพิ่นสางกอแหนงก็จะบ่มีละมั้งพี่น้องนี่เบิ่ง เนี่ย ไม่มีเลยสงสัยจะได้แค่หน่อเดียวแค่นั้นละค่ะหน่อเดียวที่อยู่หลังบ้าน เนี่ยเบิ่งแล้วก็บ่มีแหนงขึ้นใหม่ก็บ่มีเลยค่ะพี่น้อง อืมหาเกสรตัวผู้ไปผสม ช่อดอกต้นนั้นก่อนพี่น้องซ้ำบ่ทันได้มืด ซ้ำมันกำลังแนมเห็นอยู่ สำหรับแรกนี่ก็ขออ่าคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะกะว่าจะพาพี่น้องมาหักแหนงหน่อไม้นะคะไปตืมกันกับหน่อหลังบ้านแต่ว่า มาเบิ่งแล้วก็บ่มีสงสัยจะได้แค่ อ่าหน่อที่อยู่หลังบ้านนะคะหน่อประมาณซ้ำแขนนี่แหละค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราจะไปแกงใส่กระดูกหมูนะคะพี่น้องซื้อกระดูกหมูมาแต่ว่าก่อนที่จะค่ำกะเดี๋ยวเราไปหา เกสรตัวผู้ของสละไปผสมดอกเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ที่เฮาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมันจะพลาดโอกาสนะคะ เพราะว่าถ้าเฮาบ่ผสมให้เพิ่นเพิ่นก็จะฝ่อถิ่มซื่อๆนะคะ เสียเวลาเฮาก็จะบ่ได้กินนำเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปรอหาตัวผู้ก่อนอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะพาพี่น้องมาเลาะสวนคูณสามของเฮานะคะ ในเนื้อที่ น่าจะประมาณสามไร่ได้นะคะ เฉลี่ยน่าจะประมาณสามไร่ได้แต่ว่าในสามไร่นั้น เฮามีทั้งสละอินโด มีทั้งหมาก มีทั้ง ไผ่กิมซุ่งยางพารา สี่อย่างเลยค่ะพี่น้องในในในสวนของเฮาเนี่ยค่ะพี่น้อง อ่ากะเป็นพืชที่ปลูกร่วมสวนยางได้ ถือว่าได้ดีเลยล่ะค่ะพี่น้อง อ่าเฮาใส่พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแต่ว่าเฮาก็ต้องคำนึงถึงว่า อ่าพืชชนิดใดที่มันปลูกร่วมสวนยางได้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้อง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตรีฮักเกษตรในเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ